กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เคารพรัก สิพาคุณหญิง คุณหญิงไปตลาดมานี่ โอ้ยบอกกัน อืม คำว่าตีแห้งๆกับแม่นบ่ดิ่ง ไปพี่น้องเจอกันตลาดพุละฮอดแล้วพี่น้อง ตลาดเก่าที่เราเคยมา เขือเผาคือเก่ามื้อนี้ คือเก่านะ กับข้าวกะลายแห้งพี่น้องตลาด ซื้อแต่หยัง หอมหัวแดงอ้ายกับเบิดเลยเด้ กำละห้าบาทนะ
มันสิหอม
เออใบกะเพรามันก็หอมแต่ว่าใบกะเพรามันก็หอมสมัยกะเพราอ่ะเลยเว้ย
หมูมันเป็นกะเพรา
ก็สิผัดหมูใช่พี่น้อง สิผัดกะเพราโอ้ยอย่าดม มันปากมันถือผักเขาตีเออ โอ้
ยังอีก
เอาหยังเอาแต่ผัก ซื้อผักแล้วก็ไปซื้อหมู
บักพริกเรือหลายบ่
พริกมีอยู่พริกมีอยู่บ่ซื้อดอก ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ คือว่าละ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ ต้องตั้งใจเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย สิปีใหม่แล้ว
ตรงไหน
เยอะย่างก่อนเชื่อสิกินอยู่บ่อันของหวานฮะ จะไปหาเบิ่งของหวานก่อน กินก็กินบริวาดอก กินบ่นี่ปลานี่ กินฮะ
เอาปลาหยัง
กินปลา แล้วแต่ตัวเอาตัวเลือกเอาเอา เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเดิมจ้าเลยคนขายเฉย
อืม
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาซิวอ้าว
มันอร่อยไหมอ่ะ
ไปหาจับของเพิ่น
อันนี้คือหยัง
กลางมาครับ
เธอสิกินก็กิน
มันมีเรือมาอย่างนี้กลางมา
อืม ขายไม่แพงนะจ๊ะกันเอง
ปลาดุกดีกว่า
จานละสามสิบ จานสามสิบ อันนี้ห้าสิบ อันนั้นสามสิบ
ไม่ใช่
จะกินสลิดไหม ปลาดุกปลาดุก มาเดี๋ยวพี่ถือให้ ไปจ้า วันนี้จะเป็นเชฟอีกวันหนึ่ง ปีกบ
หมูมีร้านเดียว
แม่ค้าก็ช่วยช่วย
หมูมีร้านเดียวแม่นจิ
เอ
ไปซื้อร้าน
อย่างมาก่อน
อ๋อมีร้านเดียวหมูอ่ะย่างไปหยัง
มันบอกไปนี่ไปนี่ใส่เกี่ยวกลัวไปนี่
อืมบ่มี ไปทางนู้นดีกว่า กินใจไหม
อันนี้เนื้อบ่จัก
เนื้อมันมีร้านเดียวหมูอ่ะ
เอาหมูติดนั่นนี่หน่อย เอาสักห้าสิบบาทก็ได้ อันนี้เนื้อนะ ร้านเมียพี่น้องร้านเมีย
เอาแบบไหน
เอาเนื้อติดมันหน่อยๆ
ติดมันหน่อยๆ
หมู เบิ้ง ไอ้ไปถ่ายรถเนอะ ก้อนนั้นก็ได้นะ
ไหนเนี่ย
อืม
อันนี้ปะ
แมนแมน ที่ว่าก้อนนี้ก็ได้
ตกลงเอาวันไหน
ตั้งงบไว้เท่าไหร่ ตั้งไว้หมูห้าสิบ
หกสิบ หกสิบสามสิบเก้าสิบเก้าสิบห้าบาทไม่เกินเลย้
โอ เนื้อโอเคไปเก็บไว้ห้อยไว้ ไปพี่น้องเจอกันที่ห้องพุ่นละ อืมอันนี้ก็เวียกเพิ่นบ่ให้ยากนำพอดีพี่น้องเอ้ย มองล่างจานมันหน่อยเพิ่นเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
เออก็อ้ายสิตัดออกเอากะละมังใส่แทนบ่
ไปเลย ไป มันได้
<laughs> บ่เคยใส่ล้างถ้วยจักเทื่อ ใส่ล้างแต่หม้อพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้เฮาก็สิเฮ็ดผัดกะเพรากินเนาะ ฮอดห้องบางอย่างนี่ฝนก็สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะแม่นตกดู ครัวเฮาก็มีไฟก็ไคแน่เนาะไฟก็ ระบบต่อเอา เดี๋ยวล้างหมูอ้ายได้ล้างผักอ้ายสิหั่นเองหมู
อืมอืมอืมเลือกเส้นค่ะ
โอเคโอเค
แต่บอกพริกตำเอง
เออพริกอ้ายตำเองแล้วพริกก็ เสียดายมัน โอ้พริกหน่อยแท้ใส่พริกแห้งนำก็ได้จังแซ่บ หมูอยู่นี่หกสิบบาทพี่น้องไอ้บอกว่าบ่ต้องเด็ดอ้ายสิเป็นเชฟเองมื้อนี้ล้างแล้วบ่
ล้างแล้วหมูแต่ว่าผักไว้ท่านล้างเด็ดก่อนจังล้าง
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวอ้ายสิเป็นเชฟเองนี่นี่วิธีการเด็ดที่สิบอกนี่เอาจับไว้ถือไว้ถือไว้ ถือไว้เด้อการเด็ดใบกะเพราแบบมักง่าย ไอ้เด็ดแบบนี้ นี่วิธีเด็ดแบบนี้ ไอ้แง่เขานี่เขาก็สิหูปั๊บเห็นบ่ นี่
เอา
ครับเห็นบ่
<laughs> เออ
เห็นแล้วครับ
เพิ่งเคยเห็น
นี่เห็นบ่
โอ้ย
ง่ายๆ
โอ้ยแบบใหม่
สูตรหูดหูดจังซี่เลยนี่พี่น้องนี่
เด็ดใบกะเพราแบบใหม่มึงจะเคยเห็น
ไงเอ้าตกเบิด
แต่ว่ามันก็สินใหญ่เลยมันแต่ก็ต้องเด็ดที่เก่าบ่
อืมต้นนี้คือเก่าคือว่าละเฮ็ดอันนี้ซื่อๆ
<laughs>
บัดนี้เฮาสิซอยเนื้อก่อนยังจังล้างดอกอันนี้เดี๋ยวให้ซอยเนื้อก่อนซอยหมูก่อน ปลาตาอ้ายนี่
ซอยอยู่ไสซอยอยู่ข้างล่างบ่ ฮะ
ไปล้างแล้วเนาะ ใส่เทิงก็ได้ น้องสิเด็ดให้อ้าย
บ่มันจะเหี่ย ล่างมันจะเหี่ย
เทิงก่อนเทิงให้ล้าง ถุงขยะเราก็ต้องซื้อดอกถุงขยะทำนี่ประหยัดไป บ่ได้ขยะเฮาบ่ได้หลายมัน ซอยเทิงนี่ก็ได้
มันจะเหี่ย บอกบ่เชื่อเด้อ เดี๋ยวแต่
อืม
บ่เหี่ยบ่
ก็หั่นไปเลย
นั่นน่ะนะมันสิสั่นได้นะ อ๋อมีมันคมอยู่บ่เป็นหยังดอกซั่น
อืมคมกระดอก
เมนูอะไรนะวันนี้
ผัดกะเพรา ไข่ดาว ง่ายๆนะจ๊ะวันนี้ ไม่ต้องอะไรมากมาย กินแล้วก็นอนซื่อๆไม่ต้องกินหลายดอก มื้อกินหลายก็จั่งว่ากัน หมูติดมันนิดๆพี่น้อง นี่ส่วนขามันบ่จักโอ้ยเกือบหั่นนิ้วเจ้าของ มีไฟกับไข่นี่ แย่งอยู่
ถ้าหั่นเป็นตาย้านแรง
อืม ก็หั่นจั่งซี้ก็ว่าหั่น
เป็น บ่รู้คือแบบจั่งใดบ่รู้ว่าท่าหั่นหมู <coughs>
เคยไปหั่นเนื้องานงานบ่โต
บ่บ่เคย
สับสับจับจับจับเลยเด้
มันตอนน้อยไปบ่ หรือว่าส่ำนั้น
อืม
อันนี้เรากินเมนูตามสั่งนะทุกคน
อืม
ผัดกะเพราหมู
อย่าสั่ง
<laughs> เมนู เมนูตามสั่ง
อย่าสั่งเยอะนะเดี๋ยวไม่ได้กิน
<laughs> เมนูตามสั่ง ได้เวลาแล้วจ้า ลงกระทะ โอ้เธอใส่น้ำมันเยอะขนาดนั้นเลยบ่
ไข่ดาวจ้า
เอา
อันนี้ทอดไข่ดาวจ้า
ฉันไม่เอานะไข่ดาว เธอทอดฟองเดียวพอ ฉันมีปลาดุกอยู่
เอาที่ออกสิ หอดเวลาแล้วพี่น้อง
โอ้ยแตกปุ๊บปะปุ๊บ
ไข่ดาวว่าเอาเลยไหมดี ก็มีปลาทอดอยู่นี่ว่า
มันใหม่เลยได้นะข้างหลังอ่ะ
เออหูแล้ว
เธอจะกินแบบสุกๆไม่ไหม้เหรอ อ่ะแล้วข้างกลางมันสุกบ่น่ะ
อืม
กินบ่เป็นน้ำดอกไข่ดาวบ่สุก
อืม
อูน่ากินอ่ะ
เอาไหม
ไม่เอา ฉันจะกินไปนะแต่ฉันก็อยากกินอยู่นะแต่ฉันจะแย่งเธอกิน <laughs>
ไม่ได้ให้กินนะมันจะจากไหน
ฉันจะแย่งเธอกินนะ ใส่พริกลงไป โอ้ โอ้ อืมจะจามได้บ่เนี่ย
อืม
เอ้ยมันคือแห้งแท้ อืม เอาละ เอ้ย เดี๋ยวมันต้องไปไหนได้บ่เนี่ย
เอ้า ควันเกลียดอย่างแบบ
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราผัดกะเพรา อืม โอ้ย โอ้ยกับเป็นแซ่บได้แหละเนาะ
อืม
อืมยังไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ยน่าอร่อยอ่ะ โอ้ยจามประมาณสาม จามประมาณ <coughs> สามบาง โอ้ย แสบดัง อืมเธอมันยังไม่หมด
โอ้หมู เหลือสิ้นหนึ่ง
โอ้ย แสบดังแฮะ โอ้ย
โอ้
<laughs> เค็มตะโกก
รสดีเป็นกองเลย ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้
เอาทิ้งเลย
อาทิตย์ซะเนาะ
อืม
หลายโพด
อืม ข้าวผัดข้าวผัดจะมันคือค่ะ อืม น่ากินจัง อาหารตามสั่ง
ใช้อีกคนไปหนานะเพราะคนกลับหลังแต่ว่าเพิ่งเอาเขา ลืมแมงโฮอยู่ป่ะ
อืม
ผงชูรส
แซ่บอยู่ดอก จามขนาดนี้ล่ะต้องแซ่บแน่ๆ โอ้ยยุ่งกับกัดหนา <laughs> ยุ่งกับคิ้วเธออ่ะ
อืมอืมเนี่ย
<laughs> ตายจ่อย
อยู่กันเนี่ยทีละพี่น้องเอ้ยสองคน
อืม ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราตลาดมันสิบ่ค่อยอยากหอมเนาะมันเป็นใบกะเพราหยังเกาะ ใบกะเพราใหญ่บ่เพิ่นถ้าเป็นใบกะเพราที่ปลูกเองมันจะต้นน้อยๆเขาจะหอม
เออ ปลูกเองแซ่บ ที่หอมเลยแหละ
แม่นถ้าเป็นใบกะเพราน้อยๆอันนี้ใบกะเพราตลาด พอดีสิเก็บมาจากหม้องเฮ็ดงานก็ เพิ่นผัดว่าตายเบิดละ
ตายไปแล้ว
ใบกะเพราตายเบิดละ
หวย คนแห้งโหดพี่น้องเอ้ย ล้างไหมครับ สะอาดต้องมาก่อน การทำกับข้าว
เสร็จแล้วผัดกะเพราหมู น่ากินมากเลยแต่เราไปเจอกันตอนกินดีกว่านะ เดี๋ยวแวะมาหาไข่ดาวแป๊บนึง <laughs> แต่แสบยังเด้อไข่ดาวเพิ่นสิร้อยกินน้ำก่อน
ไอ้อีกที่บอกไอ้ทอดให้
แย่งกินแย่งกิน บ่เอาที่แย่งกินอันนี้
เหี่ยง บ่ให้กินน้ำแล้ว
บ่แย่งกินจะแย่งกินไปละไปเจอตอนกันกินเอ้ยไปเจอตอนกินข้าวดีกว่า <laughs> ก็มีนะ
เว้าดีๆที่ คุณแม่ว่าจะยากอีกล่ะ จะติดตลกสิ
ได้ยัง
เออไอ้ก็มีอยู่ดอกบางทีไอ้ก็เว้าผิดก็มีกัน ไป ตักใส่จานก็บัดนี้พี่น้องเอ้ย ดูละ ตักใส่จานพาดพี่น้องเอ้ยกับข้าวแลงมื้อนี้ เมนูง่ายๆ ตามสั่ง อันนี้เมียสั่ง แฟนสั่งเนาะพี่น้อง ปลาดุกก็ได้ซื้อได้มื้อนี้ได้กินเพื่อจะกินปลาดุกเนาะกับไข่ดาวบาวเซนเพิ่นว่าสิบ่กินนะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิกินบ่บาวเซนบ่ ผัดกะเพราหมูพี่น้องเอ้ย ติดมันนิดๆมาแซ่บๆนำกัน พี่น้อง สองคนคือเก่าล่ะ กินข้าวมื้อนี้ ข้าวแลง เอาพริกน้ำปลาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
กินแค่นี้
เพราะว่าอ้ายก็เฮ็ดรสจัดแน่อยู่ เขาฮ้อน มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ว่าทานกันแล้วบอก
ข้าวเจ้ายามแลงนี่ข้าวเจ้า วันหยุดจะกินข้าวเหนียว เพราะว่ายามเช้าบ่มีเวลานึ่งพี่น้อง ยามแลงกินข้าวเจ้าเพราะได้แบบว่ามันย่อยง่ายเนาะ เพิ่นว่ากันเด้ อืมไข่ดาวนี่ ลักไว้ก่อนล่ะ ย้านเพิ่นกิน กินบ่อ้ายสิแบ่งให้
กิน
กิน อืมยามบอกว่าสิทอดให้บ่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 เอาบ่เอาเอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง อีกอีกเปียงหนึ่ง อืม อีหล่ามักไข่ดาวบ่
อืม
เนี่ย
บ่ บ่เอา
เพิ่นบ่มักไข่แดง
เอาแต่สีขาว
ไข่ขาว อืมเอามามาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกัน อาหารบ้านๆเอ้ยบ่แม่นบ้านเด้เนาะอาหารแบบนี้เนาะ
ตามสั่งตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
<laughs>
ชิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ เอามาให้แซ่บ ก็โอเค เพราะว่า ตามใจสั่ง อืม
เอ้า ตอนพัดได้ซิมบ่
อืม
<laughs>
บ่ชิมเลย กะเอาเลย บ่มีสนใจตัวหรอก กับข้าว
ผัด
อืม
ผัดกะเพราหมูจ้า
แซ่บ ยอด เนาะ บ่แม่นหย่อเจ้าของเด้เอานางมาซิมมึงก่อนเอา
เอาเป็น
ว่าซิมก่อน
ซิมหยัง
ซิมก่อน เอาซิมมึงก่อน
อืม อืม แบบแบบ
ได้บ่ โอเคเนาะ
อืม
พี่กินแล้วบัดนี้พี่น้อง
ปลาดุกตะโก ปลาดุกปลาดุก
อืม ข้าวเจ้ามันนี่ข้าวแลง ปลาดุกเจ้าเก่า <laughs> ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย สิปีใหม่แล้ว เฮ็ดงานอย่างเดียวช่วงนี้ติดโซล่าอย่างเดียวเนาะ งานติดตั้งแหน่บ่มีแหน่แหละ เบิ่งกันไป มันจะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะ พ่อพ่อแม่แม่ ใครอ่ะที่เบิดไว้แถว
ไม่รู้
เดี๋ยวรอบหน้าจะทอดให้ดีกว่า ไม่ไม่เชื่อแล้วไม่ไม่เชื่อแล้ว แล้วบ่เผ็ดเลยเนาะพอดีเนาะ ใส่พริกป่นนำเอ้ยใส่พริกแห้งนำ
อืม
ฮะพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบไปคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อฝากกดติดตามให้แน่แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย